อันสั้นๆนึงดอก
กราบนมัสการค่ะปู่
บ่ได้ฝัน เออ
เป็นได้
เลขเล้าออกสิมื้อนี้เลขเล้าเนาะ
ลาวตอนเย็นค่ะรอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ออกแล้วค่ะปู่
โอ้
จ้ะ
เลขเล้าก็บ่เคยฝันเกี่ยวเลขเล้าเลขเรื่องจะเกี่ยวดอกฝันไปหันไปดอกเลขเล้าน่ะไปออกเลขเล้า
ก็ออกเนาะปู่เนาะ
มันมันเออมันสิเป็นจังได ฝันว่าไปท่าเรือวันกูมีท่าเรือซื้อปลานี่แหละมันเป็น ท่าเรือซื้อปลาอยู่เคียนเนาะมันก็
จ้ะ เดี๋ยว
เห็นเขาคั่วปลาสวายเคียนเนี่ย หามันนั่น แม่น้ำบ่แม่นก็แล้วไปหาบ่แม่นหามันนั่น ก็สิบอกแค่สองตัวเท่านั้นหลวงปู่ฝันเมื่อคืนเนี่ยมันสิแม่นเลขมันสิถือบ่มันสิแม่นอหย่างมันแนวใดแบบใด
ค่ะ
เออมึง เออ มื้อนี้ก็สิได้ไปส่งคนตายคนก็ตายหมู่พวกเดียวพูดละ
บ่
หมู่เดียวกันเพื่อนกันนี่แหละของเล่นกันแดด
จ้ะ
ตายเป็นโรคเงี้ยบ่ ตอนบ่ายก็สิไปพูดวัดป่าพูดย่างตากแดดไปโอ้ยแดดทั้งร้อนบัดนี้ ไปจูงคนไปก็ยากกันแหละ แต่ว่า เมื่อคืนฝันเมื่อคืนฝันว่าเขาไปท่าเรือ
จ้ะ
ไปเห็นเขาคั่วปลาสวาย ปลาสวายใหญ่สามตัวปลาสวายใหญ่มันมันนั่งตายเลยล่ะ แต่ว่ามันก็เน่าดูดอกแต่ว่าเหม็นอยู่ ก็บ่เหม็นคักแต่ว่าก็บ่บ่เน่าคักเขาคั่ว เขาปาดอยู่นะเขาปาดเป็นท่อนเป็นอย่างสินะ
จ้ะ
เขาก็เลยถามว่าหลวงปู่เอาปลาท่านเอาไปอย่างไรบ้างที่ดอก มันกินได้อยู่ติมันคือจังเหม็นๆเลยบางที่ดอก มา เที่ยวบ่ว่าท่าน หลวงปู่เลยหลวงปู่เขาว่าจะได้เที่ยวไปอย่างเนาะป้าก็ได้เที่ยวไปอย่างไรบ่โอ้ยเอาว่าโยมเที่ยวไปอย่างไรเลยบางที่ดอก
จ้ะ
ก็บ่ได้ไปเอาของเขาดอกก็เห็นเขาก็ย้อนแหละแต่ว่าเขาถามมาอยู่แต่ว่าหลวงปู่ก็เลยว่าเออเอามาหันละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวหลวงปู่ท่านบอกกันนึงเดี๋ยวเอาไปให้ดอกเดี๋ยวได้ก็เอามาเอารถ ไปจงไว้อยู่ท่าน ก็เป็นปลาสวายใหญ่ตัวซ้ำขาเนี่ยแหละตามตัว นอนเลี้ยงแถวกันอยู่หัน คือว่าขันแม่นนั่น กับฝันว่ายาวเนาะเมื่อคืนเนี่ยเนาะฝัน
ค่ะ
ว่า ปลาเนี่ยมันเป็นแปดอยู่แล้วแหละแต่ว่า เออเออมันมันสิเป็นอัน แปดศูนย์ติปลาเน่า มันไม่แปดสาม มีสามตัวเนาะ
จ้ะ
มันไม่นี่อย่างมันไม่เรียกก็ไม่อย่างพูดเพราะ ท้ายไปตามความฝันเจ้าของนั่นแหละ แต่ว่าที่จริงมันแปดสามแปดศูนย์เป็นสถิติแล้วบางทีดอก มันเลขก็มันอย่าง มันมีสามตัวก็เลยว่าแปดสามคันว่าศูนย์ก็ได้ปลาตายเนาะ
ปลาตายเนาะปลาเน่าแล้วมันสิติ
เป็นศูนย์ก็ได้เป็นแปดศูนย์นี่ก็ได้ เป็นแปดสามนี่ก็ได้ มันก็มีสองตัวเท่านั้นแหละ
แปดศูนย์แปดสาม
มันมีแต่ อืม
ปลาตาย
ก็นั่นแหละเขาบอกมันเป็นเลขอะคันมันเป็นเลข มันกับฝันบ่ยาวมันกับฝันนั่นกันเนาะมันฝันบ่ยาว อ่านออกแล้วออกเลี้ยวหามันเป็นดวงดีหามันมัน ตั้งแต่หลวงปู่ก็สิลองซื้อลองเบิ่งอยู่ดอกแปดศูนย์แปดสามก็ได้
สามตัวก็สิสามตัวก็สิสามแปดศูนย์บ่ปู่
<coughs> เอาลองเบิ่งมันสิ
ศูนย์แปดสามบ่
เอาสองตัวรอดซื้อเลขบ่ต้องไปซื้อสามตัวเดี๋ยววางสามตัววางสองตัวนี่ให้มันถือรอดสองตัวเนี่ยเออ
<laughs>
แต่ตั้งตัวเดียวแท้ๆยังไม่อยากถืออยู่คน เอาสองตัวเนี่ย
ให้มันถูกเด้
ถือมันก็ได้เงินคือเก่าแหละสามตัวเขาจะวางเอาไปจะเปียกเขาจะวางไปซื้อสามตัวมันถือยาก ก็ไม่บุญวาสนาอีหลียากคนที่ถือเลขสามตัวมันก็มีอยู่แหละแต่ว่าหนุ่มบ่ค่อยถือ อันส่วนมากก็จะสองตัวสองตัว
ผู้ชายผู้ชายกำลังคั่วปลาอยู่ว่าติปู่เป็นผู้ชายแม่นบ่
เออ ซุมมันมันหลายคนตัวเจตัวเจอยู่อันอัน หมองซาเรือมันก็หลายแต่ผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายเนาะย้อนผู้ก็หลายบ้านบ้านล่ะทำเนี่ยช่วงซ้ำนี่เราก็เจ้าหัว
คั่วปลาสวาย ปลาสวายไม่มีเกล็ดสามตัวผู้ชายเป็นคนคั่วเนาะปู่ปู่เนาะ
เออ
ผู้ชายเป็นคนเฮ็ดก็สิบ่ผู้ชายก็นำหาเด้
เออ แต่ว่าเจ้าผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าห่างหลายคนอยู่ มันก็เป็นพ่อเลือดเดี๋ยวมันบนสวนยางสวนกันอยู่นะ
จ้ะ
มันหลายเออมันหลายคนจะพูดเจ้าก็ป่าเป็นท่อนไว้แล้วล่ะ เอาเสียวให้ก็รู้เสียวไปอย่างนั้นเลยบางทีหลวงปู่อันอันเดียวก็ เหมาได้หลวงปู่เจ้ามาให้หรอกว่าท่านว่า จงไว้ให้มันก็สิ จังไงล่ะในบางทีมันก็สิ
จงไว้ให้ก็สิได้ท่อนตัว
มันก็ น่าสิซื้อลองเบิ่งกันนะหลวงปู่ซื้อแปดศูนย์แปดสามลองเบิ่งนี่แม่นบ่ให้หยังมันเรียกบ่สนอกบ่ได้มั่นใจดอกพันสันโพด พันสันก็เป็นเลขคือเก่าลางเที่ยกบาทก็ได้คิดไปคิดมาก็เป็นเลขอยู่ลางเที่ยบาทก็เป็นดอกวะ
จ้ะ เนาะ
เออมันก็พิจารณาเอาอย่าดมก็ได้หลวงปู่ก็บอกฟังซื้อดอก ถ้าสิแม่นบ่แม่นจักสิจังได๋แปดศูนย์แปดสามไปซั่นล่ะ เพราะมันปลาสามตัวเลย ก็เท่านั้นตัวแปลได้ก็ได้ จะสิแปลว่าหยังล่ะบ่แปลว่าตัวนั้น แปลว่าตัวอื่นก็บ่ได้ ก็เลยว่าหาแม่เรียกบ่ พิจารณาเอานั่นล่ะ พิจารณานั่นเอา
ปลาตายสามตัวแปดสามแปดศูนย์ก็มีอยู่สองตัวเท่านั้นเนาะปู่เนาะ บ่ได้หลาย
มีปัจจัย เดี๋ยวเขาพอใช้หนี้เขาหมดละเนาะ มันขาดปัจจัยผมพระ ตั้งรัฐบาลสมมติตั้งเงินเดือนในภายจากห้าพันบาทแต่ก็มีสูบวชทั่วประเทศไทยเนาะ คือว่ามีจังหวัดเงินเดือนพระ
นี่ค่ะอันนี้ก็
โอ้เดือนละพันบาทก็พอแล้ว
อันนี้ก็คือฝันฝันอ่าของปู่เมื่อคืนนี่เนาะค่ะฝันล่าสุดก็คือ
เออเออพิจารณาพิจารณา
ปลา ปลาตายสามตัวเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
เขากำลังเฮ็ด
อืม
กำลังคั่วอยู่ท่าเรือ เอา กะสั้นก็
มันก็จะ
เท่านี้
พิจารณาเอา
จ้ะ
โชคดีให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัย
จ้ะ
เออพากันพิจารณาเอามาเก่ามาเขาก็ว้าว
จ้ะ
นะ ติดตามมันแม่นโชคดีหามัน
จ้ะปู่
อันนี้ผู้ใดรู้จักความเสียวตัวใดดอกเลขบนนี้ โลกมนุษย์เนี่ยหามันออกติดเกี่ยวขวาหามันดวงดีแต่เนาะ
จ้ะ
ผู้ใด มาเขาก็ลองเบิ่งสิบบาทห้าบาทไป
ค่ะ
เออ
กะ
นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับดวงกับบุญวาสนาคือเขา
จ้ะ กะ
อ่า
กราบขอบพระคุณปู่หลายๆจ้านมักราบนมัสการค่ะปู่
เอาใจละเด้อ เออ
จ้ะ ก็เป็นแนวทางความฝันของปู่ขอนแก่นเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนาะค่ะ ปู่ฝันว่าย่างไปอ่าหม่องเขารับซื้อปลาเนาะค่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะคั่วปลาอยู่เป็นปลาสวายตัดไว้สามท่อนสั่นปลาสามตัว ตัดอย่างละสามท่อน ก็เป็นปลาตายปลาเน่าว่าสั่น เพิ่นเลยถามมาเอาบ่หลวงปู่ สิเอาไว้ให้อยู่ดอกว่าหั่นคนว่านะคนที่อ่าคั่วปลาอยู่ คันสิเอาก็มาเอาเดี๋ยวสิเอาไว้ให้ว่าซั่น ปู่เลยตีให้ปลาตายแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสามสามแปดสามโตเนาะค่ะ เอาไปเล่าพัฒนาก่อนเนาะค่ะทั่วสิฮอดรัฐบาลไทยเนาะ ก็จะยาวก็ยังอีกโดนเติมอันนี้คือฝันงวดที่หกของปู่นะคะ อ่าฝันงวดที่หกนี่คือ นก นกหนึ่งตัวเนาะค่ะ นกหนึ่งตัว แล้วเพิ่นนั่นทายลงมาเนาะอุจจาระเพิ่นน่ะออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ปรากฏว่า โอ้ยคือก้อนใหญ่เนี่ยปู่ก็เลยเอาไม้ไปเคลียร์ แล้วเห็นกระดาษสี่เหลี่ยมแผ่นเล็กๆเนาะค่ะแผ่นเล็กๆมีเลขห้าอยู่ในหั้นเนาะค่ะ ปู่ก็เลยตีห้าศูนย์เนาะเพราะว่ามีเลขห้าตัวเดียวไหมคะห้าศูนย์ศูนย์ห้านะ กับหกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก มาเนียน หกห้าห้าหกนี่ มันกลับหัวเนาะค่ะ ปรากฏว่ากลับหัวเป็นเก้าห้าไปออกลาวอุบลเฉยเนาะค่ะ ไปลาวอุบล อันนี้ก็ตามไว้แน่ๆเนาะค่ะฝันเก่าของปู่นี่เพราะว่ามันยังไม่ออกห้าศูนย์เนาะหรืออาจจะเป็นรัฐบาลไทยกับบ่จากเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ปู่ว่าฝันเก่าปู่บ่อยากเว้าแล้วนะปู่จะไปฝันใหม่แอดก็อดเว้าให้ฟังบ่ได้เนาะค่ะ บัดเดี๋ยวมันนั่นมันบ่ทันได้ออกไหมค่ะลาวงวดที่ที่หกนี่บ่ทันได้ออกงวดที่ผ่านมาก็เลยว่าเอา เลขมีบนมีล่างก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง เท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานมื้อแลงเนาะค่ะ รอบสองทุ่มครึ่งถึงทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานไปรัฐบาลไทยก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้เฮงให้ปังให้รวยทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์ให้ให้ถึงทุกๆรางวัลนะคะบนล่างมื้อแลง ปังปังรวยรวยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ